เสียงเอฟเฟกต์ลมหายใจเข้าออกช้าๆ อย่างสม่ำเสมอ เหมือนกำลังทำสมาธิ สวัสดีครับทุกคน ก่อนที่เราจะเข้าสู่เรื่องราวที่น่าทึ่งในวันนี้ ผมอยากให้คุณลองสังเกตสิ่งหนึ่ง เคยไหมครับที่คุณรู้สึกว่าตัวเองมีสมาธิดีเป็นพิเศษในบางช่วงเวลา เหมือนกับว่าโลกภายนอกเงียบสงบลงทั้งหมด และคุณสามารถโฟกัสกับงานตรงหน้าได้อย่างเต็มที่ นั่นแหละครับ คือสัญญาณเล็กๆของพลังจิตที่เริ่มทำงาน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaLungChakras พลังจักระ พลังธรรมชาติ ช่องที่ผมจิตวิทยาพลังจิต จะพาคุณไปเจาะลึกและฝึกฝนพลังที่ทุกคนมีอยู่ในตัวคุณเอง วันนี้เราจะมาพูดถึงพลังจิต และวิธีการเพิ่มพูนสมาธิด้วยการเชื่อมต่อกับพลังภายในตัวคุณ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะสิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้ต่อไปนี้ จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล เรื่องราวของเราเริ่มต้นที่คุณวินัย พนักงานออฟฟิศธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งวินัย เป็นคนทำงานเก่งนะครับ แต่ช่วงหลังๆ เขารู้สึกเหมือนแบตเตอรี่ชีวิตใกล้หมดเต็มที งานกองท่วมหัว หัวหน้าก็เร่ง ทุกอย่างดูวุ่นวายไปหมดเลยครับ เฮ้อทำไมวันนี้มันช่างวุ่นวายแบบนี้นะ วินัยบ่นกับตัวเอง พยายามจะโฟกัสกับตัวเลขบนหน้าจอ แต่ตัวเลขเหล่านั้นมันกลับเต้นระบำอยู่ในหัวเขาอย่างน่ารำคาญใจ เมื่อไหร่จะสงบสักที วินัยถอนหายใจเฮือกใหญ่ เขารู้สึกเหมือนพลังงานในตัวมันถูกดูดออกไปทุกวัน เหมือนแบตเตอรี่ชีวิตที่ใกล้หมดเต็มที ในวันหนึ่ง วินัยได้บังเอิญเจอคลิปในช่องของเรา PaLungChakras เขาเริ่มดูคลิปแล้วรู้สึกถึงความสงบที่แผ่ออกมาจากหน้าจออย่างน่าประหลาดใจ ในคลิปนั้น ผมในฐานะอาจารย์ หรือที่หลายคนเรียกว่าอาจารย์เจกำลังสอนเรื่องการฝึกสมาธิเบื้องต้น สมาธิไม่ใช่เรื่องของการนั่งนิ่งๆ หรือการท่องมนต์นะครับ เสียงผมในคลิปกล่าว แต่มันคือการกลับมาอยู่กับตัวเอง การเชื่อมต่อกับพลังงานบริสุทธิ์ที่เรียกว่าจักระที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของเราทุกคนครับ วินัยจ้องมองที่หน้าจอ เขาไม่เคยคิดเลยว่า การทำสมาธิจะเชื่อมโยงกับพลังงานภายในตัวแบบนี้ได้ วินัยตัดสินใจลองทำตามคำแนะนำในคลิป ผมสอนให้เขาลองหายใจเข้าออกช้าๆ อย่างมีสติ หายใจเข้าให้ความรู้สึกเหมือนดึงเอาพลังงานบวกเข้ามา หายใจออกให้ความรู้สึกเหมือนปล่อยความเครียด และความวุ่นวายออกไป จงลองจินตนาการถึงพลังงานที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของคุณ เสียงผมในคลิปนำทาง พลังงานที่ส่องประกายออกมาจากศูนย์กลางของร่างกายคุณ จากจักระที่หนึ่งที่โคนกระดูกสันหลัง เป็นสีแดง แล้วค่อยๆไล่ขึ้นมาที่จักระที่สอง ที่ท้องน้อย เป็นสีส้ม วินัยนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานของเขา ใส่หูฟังและหลับตาลงอย่างช้าๆ ในวินาทีนั้นเอง เขารู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ความวุ่นวายที่เคยอยู่ในหัว มันเริ่มเงียบลง เหมือนคลื่นที่กำลังสงบลง จากนั้น การฝึกสมาธิก็กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของวินัยครับ ทุกครั้งที่เขารู้สึกเหนื่อยล้า หรือสมองตื้อตัน เขาก็จะหาเวลาสักห้านาที หลับตาลง หายใจเข้าลึกๆ และเชื่อมต่อกับพลังงานภายใน การฝึกฝนนี้มันให้พลังกับผมจริงๆครับอาจารย์ วินัยพิมพ์คอมเมนต์มาหาผมในคลิปคลิปหนึ่ง ผมรู้สึกว่าตัวเองโฟกัสกับงานได้ดีขึ้นมาก ความเครียดก็ลดลงไปเยอะเลย เขาเล่าว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่งานต้องเสร็จภายในวันเดียว แต่เขากลับรู้สึกสงบอย่างน่าประหลาดใจ เขาสามารถจดจ่ออยู่กับงานได้ทีละอย่าง ไม่ตื่นตระหนก และงานก็เสร็จทันเวลาอย่างเหลือเชื่อ นี่คือผลลัพธ์ของสมาธิที่ส่งผลต่อพลังจิตโดยตรง วันหนึ่งในการประชุมสำคัญที่ต้องนำเสนอโปรเจกต์ใหญ่ วินัยลุกขึ้นยืนด้วยความมั่นใจที่ต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงครับ ผมขออธิบายในส่วนของกลยุทธ์การตลาดใหม่นะครับ เขากล่าวอย่างชัดถ้อยชัดคำจากการวิเคราะห์ข้อมูลเราพบว่า ถ้าเราปรับเปลี่ยนแคมเปญให้เน้นไปที่การสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าในระยะยาว เราจะสามารถเพิ่มยอดขายได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ เพื่อนร่วมงานของเขาต่างมองหน้ากันอย่างประหลาดใจ วินัยคุณสุดยอดไปเลย หัวหน้าของเขากล่าวชื่นชม ปกติคุณไม่ค่อยพูดในที่ประชุมเท่าไหร่เลยนะ วินัยยิ้ม ผมแค่รู้สึกว่าตอนนี้ผมโฟกัสได้ดีขึ้นครับ นี่คือพลังจิตครับ ไม่ได้ทำให้คุณบินได้ หรือมีพลังวิเศษเหนือมนุษย์ แต่ทำให้คุณสามารถดึงศักยภาพสูงสุดของตัวเองออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่ คุณเห็นความแตกต่างไหมครับ ก่อนที่จะฝึกสมาธิ วินัยเหมือนคนที่ไม่สามารถควบคุมความคิดของตัวเองได้เลยครับ ความกังวล ความเครียด ความกลัว มันเข้ามาปะปนในหัว จนทำให้เขาโฟกัสอะไรไม่ได้เลย เหมือนกับคนที่อยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวนตลอดเวลา แต่หลังจากที่เขาเริ่มฝึกสมาธิ ฝึกการเชื่อมต่อกับจักระและพลังจิตภายในตัว เขาเหมือนมีสวิตช์ที่สามารถปิดเสียงรบกวนเหล่านั้นได้ เขาไม่ได้หลีกหนีความเครียดนะครับ แต่เขาสามารถเลือกที่จะไม่ให้มันมีผลกระทบกับเขาได้อีกต่อไป นี่คือสิ่งที่พลังจิตที่ฝึกฝนด้วยสมาธิมอบให้คุณครับ การควบคุมตัวเองและความสงบท่ามกลางความวุ่นวาย การฝึกสมาธินั้นไม่ใช่แค่การนั่งนิ่ง ๆ หรือหายใจเข้าออกอย่างเดียวครับ มันคือการเดินทางภายในจิตใจของคุณเอง การเดินทางเพื่อไปทำความรู้จักกับพลังงานจักระ ที่เป็นศูนย์กลางของพลังชีวิตในตัวคุณ พลังงานที่ซ่อนอยู่ตั้งแต่แรกเกิด แค่คุณยังไม่รู้วิธีปลุกมันขึ้นมา เมื่อคุณเริ่มฝึกสมาธิ คุณจะเหมือนกำลังชาร์จแบตเตอรี่ชีวิตของคุณเอง ชาร์จพลังงานจากธรรมชาติ จากจักรวาล และเมื่อพลังงานของคุณเต็มเปี่ยม คุณก็จะมีสมาธิมากขึ้น มีแรงจูงใจมากขึ้น และมีพลังใจในการฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างในชีวิต คุณจะสามารถดึงศักยภาพสูงสุดของตัวเองออกมาใช้ได้อย่างน่าทึ่ง เรื่องราวของวินัยไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่มันคือผลลัพธ์ของการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ เขาได้ค้นพบแล้วว่า พลังจิตไม่ใช่เรื่องลี้ลับอะไรเลย แต่มันคือวิทยาศาสตร์ของจิตใจและสมาธิ คือเครื่องมือที่จะช่วยให้เราเข้าถึงวิทยาศาสตร์นี้ได้ การเชื่อมต่อกับพลังจักระภายใน มันทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน กลับไปสู่จุดเริ่มต้นของพลังงานบริสุทธิ์ และเมื่อคุณสามารถเชื่อมต่อกับพลังงานนั้นได้ คุณก็จะรู้สึกถึงความสงบที่แท้จริงในใจ ความสงบที่ต่อให้โลกภายนอกจะวุ่นวายแค่ไหน คุณก็ยังคงเป็นศูนย์กลางของความสงบนั้นได้เสมอ และนี่แหละครับคือการเดินทางของวินัย และเป็นเส้นทางที่คุณเองก็สามารถเริ่มต้นได้เช่นกันครับ พลังจิตไม่ได้เป็นเรื่องของคนพิเศษ แต่มันเป็นพลังที่อยู่ในตัวคุณเองทุกคน เพียงแค่คุณต้องฝึกฝน และเชื่อมั่นในตัวคุณเอง ถ้าคุณอยากเริ่มต้นปลุกพลังจักระและพลังจิตในตัวคุณ ผมขอแนะนำให้คุณลองเริ่มจากการฝึกสมาธิแบบง่ายๆ ตามที่เราสอนในช่องนี้ และถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม กดแชร์ให้กับเพื่อนๆ หรือคนที่คุณรัก และที่สำคัญ กดติดตามช่องพลังจักระ พลังจักระ พลังธรรมชาติ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยยกระดับพลังงานและชีวิตของคุณ ผมเชื่อมั่นว่าคุณทำได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ